พวงชมพูเป็นไม้เถาเรื้อย ใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจคล้ายใบโพธิ์ ดอกมีทั้งสีขาวและสีชมพู นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี ไม่มีโรคและแมลงมารบกวน เหมาะแก่การนำมาปลูกลงในกระถางแล้วตั้งในพื้นที่ที่มีเสา เพื่อให้เลื้อยขึ้นไปประดับตามริมขอบหน้าต่างและขอบระเบียง หรือจะปลูกคุมซุ้มที่นั่ง เพื่อให้ร่มเงาก็ได้เช่นกันแต่แนะนำว่าให้ปลูกในบริเวณพื้นที่ที่มีแสงแดดส่องถึง เพราะพวงชมพูนั้นเป็นไม้ที่ต้องการแสงแดดมาก นอกจากนี้ดอกพวงชมพูยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น เทมปุระดอกไม้ บุษบาห่มผ้า หรือจะเป็นยำทวายเก้าเกสรเป็นต้น